สวัสดีค่ะชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 วันที่ 15-31 มกราคมนะคะ ซึ่งในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะสิ่งไหนเป็นการไม่ดีต่อใจก็คิดซะว่าเป็นการดูแบบสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นพลังงานที่ดีๆก็น้อมรับไว้นะคะที่พลังงานไหนที่มันไม่ดีก็อย่าไปรับแล้วก็อาจจะไม่ดูเลยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ทางถ้าแม่หมอพูดจาอะไรไปจะเป็นการที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรไม่ตรงกับที่ท่านผู้ฟัง ชอบก็ขออภัยและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ ซึ่งชาวราศีกุมนั้นนะคะก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมโดยประมาณแล้วก็ถ้าใครเป็นลัคนาราศีก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะราศีกุมนั้นนะคะเป็นคนที่มีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเก่งนะคะชาวราศีกุมไม่ว่าจะดูลัคนาราศีไม่ว่าจะดูราศีก็ตามแต่ในเรื่องของการเงินมาอันดับแรกเลยนะคะเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวกระดุมพระการเงินรายได้แล้วก็เป็นลาภโชคลาภลาภผลสำเร็จชาวราศีกุมนั้นมักจะไม่ค่อยขาดในเรื่องของเงินทองนะคะแม่หมอดูคลิปไพ่ไม่ว่าจะเป็นไพ่หรือเป็นลัคนา ดูดวงดาวในเรื่องของการเงินมักจะมีมาให้เห็นอยู่ตลอดเลยนะคะชาวราศีกุม เป็นคนที่มีเรื่องของการเงินเป็นคนที่ไม่ค่อยขาดในเรื่องของการเงินเป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องของการเงินเก่งนะคะเป็นคนที่รู้จักใช้จ่ายและก็เป็นคนใช้จ่ายแบบ ฟุ่มเฟือยด้วยนะคะพอมีเงินแล้วแต่ว่าไม่ได้เก็บหอมรอมริบแบบประมาณว่า ประหยัดมัธยัสถ์เท่าไหร่ก็ใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวเสียแล้วก็ส่วนมากแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องราวของการที่มีความเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานการงานอาจจะมีเรื่องราวของ งานที่มันหนักเกินไปที่มันมีเรื่องราวที่มันเครียดที่มัน หนักหนาสาหัสแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานอยากจะออกจากงานอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นงานที่รู้สึกว่ามันทำแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่ถูกสเปคมันเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้งานมันไม่ค่อยจะ work สำหรับชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้นะคะ ชาวราศีกุมเห็นไหมคะเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นผู้หญิงที่มีเรื่องราวของการที่บริหารจัดการในธุรกิจในเรื่องของการเงินเห็นไหมคะไพ่การเงินเกิดขึ้นอีกแล้วเป็นคนที่อาจจะเป็นเศรษฐีนีก็ได้ด้วยเป็นคนมีความร่ำรวยเป็นคนที่เป็นเศรษฐีเลยก็ได้เป็นผู้หญิงที่ บริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจเก่งนะคะเก็บเงินเก่งแล้วก็ดูแลเก่งนะคะในเรื่องของการเงินเป็นผู้หญิงที่มีความบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเก่งเห็นไหมคะแม่หมอบอกแล้วว่าชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเป็นส่วนมากแล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะเป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่มุ่งไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีความหวั่นเกรงเป็นคนที่ชอบ ที่จะมุ่งหาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะคะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะชาวราศีกุมนะคะเป็นลักษณะแบบนั้นชาวราศีกุม ก็ ชาวราศีกุมนั้นนะคะในช่วง ที่ผ่านมานั้นไม่ทราบว่าชาวราศีกุมนั้นมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาระพันธะอะไรบ้างหรือเปล่าคะอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับภาระพันธะในทางครอบครัว ในการที่ต้องผูกมัดกันอยู่ไม่สามารถแยกจากกันได้เป็นไม่สามารถตัดขาดกันได้หรือเป็นภาระทางหนี้สินที่อาจจะมีหนี้สินต้อง ช่วยกันทำมาหากินหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของความรักไพ่ใบนี้ส่วนมากมันจะแสดงถึงเรื่องราวของความรักเป็นความรักที่มันไม่ถูกต้องมันเป็นไพ่ปีศาจ The Devil นะคะมันเป็นความรักที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรเป็นความรักที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วแต่ไม่สามารถตัดขาดได้นะคะไม่สามารถปล่อยวางได้มันเป็นความรักที่ผิดศีลข้อ3นะคะส่วนมากไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่มันไม่ค่อยดีความรักที่มันเป็นไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถตัดขาดได้เป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงของที่ผ่านมาแล้วก็ชาวราศีกุมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยในอนาคตข้างหน้านี้นะคะอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาจจะเปลี่ยนการงานอาจจะเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะว่าชาวราศีกุมนั้นนะคะในช่วงของ2 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ นับตั้งแต่วันที่1 มีนาคม 2566 ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพวินาศนะเข้าทับตัวทับตนชาวราศีกุมเป็นเวลา2 ปีครึ่งวินาศนะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นหรือเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนต้องระมัดระวังเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนด้วยเพราะว่าเข้าทับตัวทับตน2 ปีครึ่งหรือถ้าไม่ เสียหายเดือดร้อนก็หมายความว่าอาจจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีการเปลี่ยนแปลงมีการย้ายงานมีการสอบงานได้แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ไกลๆหรืออาจจะมีลักษณะของการที่เปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้แฟนคนต่างประเทศก็ไปอยู่ต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะและดาวราหูดาวตัวตนนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกดุมภะการเงินรายได้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกุมก็หาเงินหาทองหาโชคหาลาภนะคะ1ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่17กุมภาพันธ์นับตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2566เป็นต้นไป1ปีครึ่งก็จะหาเงินหาทองหาผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเองนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยสำหรับชาวราศีกุมแล้วก็บางคนบางท่านนั้นในเรื่องของการเงินตอนนี้ก็อาจจะมีเป็นการเงินที่กำลังเริ่มตึงตัวแล้วนะคะอาจจะมีการงานที่ต้องหมุนเวียนในเรื่องของธุรกิจการงานเลยทำให้การเงินมีการที่อาจจะต้องหยิบยืมกู้หนี้กู้สินหรือมีการที่ต้องหมุนเวียนในธุรกิจแล้วก็เป็นการที่เริ่มตึงตัวในเรื่องของการเงินสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกคนแล้วชาวราศีกุมนั้นในไม่นานไม่ช้าในปีนี้นะคะอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนเติบก้อนโตหรืออาจจะได้โชคลาภอาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคอาจจะได้มาจากเรื่องของการงานหรือเรื่องของผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งสักก้อนหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยเป็นเงินก้อนเลยนะคะก้อนใหญ่ก้อนเติบก็โตอยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนนะคะไม่ใช่ว่าได้ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้ก้อนใหญ่ก้อนเติบก้อนโตทุกคนอยู่ที่บุญวาสนาเน้นนะคะว่าอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนถ้าคนไหนมีบุญน้อยก็อาจจะได้บ้างเล็กน้อยถ้าคนไหนที่มีบุญมากก็อาจจะได้บ้างมากนะคะแล้วก็จะมีความสุขกับครอบครัวมีคนรักมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเงินมีทองมีความพร้อมเพรียงในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวมีบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นเห็นไหมคะมีความสุขมากชาวราศีกุมนะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสรุปสุดท้ายชาวราศีกุมนั้นก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังมีเกียรติยศมีอำนาจมีบารมีเป็นที่รู้จักของสังคมในวงกว้างมีความรักที่ดีแล้วก็อาจจะมีบุตรได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็น The Star ไพ่ The Sun ขึ้นนะคะเห็นไหมคะไม่ใช่ไพ่ The Star นะคะไพ่ The Sun ดวงอาทิตย์ขึ้นแสดงว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน22ใบหน่อยของไพ่หลัก Major Arcana นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ดีของชาวราศีกุมนะคะก็ขอให้ชาวราศีกุมมีความโชคดีในปีพ.ศ. 2567 กันทุกท่านสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ